สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งสำหรับการแนะนำเรื่อง ไอมาโคร นะครับ ต่อยอดกันเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเป็นคลิปในเรื่องของการสร้าง ไอมาโคร สำหรับให้ Auto Checkbox ในเรื่องของการ สร้างเครื่องมือโพสต์ประกาศนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาต่อยอดนิดหนึ่งในเรื่องของ อาการพิมพ์ข้อความเข้าไปใน Text Area หรือช่องข้อมูลที่เอาไว้ สำหรับกรอก รายละเอียดสินค้ารายละเอียด Product ของคุณแบบละเอียดอะไรเงี้ย ในใน ในใน tool หรือเครื่องมือที่ผมได้ โปรโมทไปแล้วในเรื่องของคอร์สออนไลน์ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นการสร้างระบบหลังบ้าน ที่เอาไว้ เขาเรียก อะไรล่ะ เอาไว้กรอกข้อมูล <coughs> การสร้างระบบหลังบ้านที่เอาไว้กรอกข้อมูล นะครับ ซึ่งได้แนะนำวิธีการสร้างไว้ทั้งหมดนะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript jQuery อะไรนั่นแหละ เนาะ แล้วก็ในเนื้อหา <coughs> ในเนื้อหาเนี่ย ผมได้บอกไปแล้วว่าผมได้แถมชุดระบบหลังบ้านของอสังหาและรถยนต์ ไปให้ด้วย นะครับ เป็นแถมฟรีเลยโดยที่คุณไม่ต้องไป สร้างระบบใหม่นะครับ ถ้าเป็น สินค้า product อื่น คุณอาจจะต้อง adapt หน่อย เหมือนกับปรับแต่งเนื้อหา ปรับแต่ง ช่องข้อมูลที่ให้มันให้มันเข้ากันในตรงนี้ฮะ เนื้อหาที่ ยี่สิบ คือแต่ละวิดีโอเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ หัวข้อเนี่ยมีแต่ละหัวข้อมีหลายวิดีโอนะครับ รวมๆร้อยกว่าวิดีโอเลย ซึ่งทั้งหมด ยี่สิบ หัวข้อเนี่ย <coughs> แนะนำ <coughs> ขออภัยฮะ แนะนำว่าสำหรับท่านที่ต้องการซื้อคอร์สนะครับ ผมคงต้องบอกว่าอาจจะต้องมีพื้นฐานเรื่อง ไอมาโคร มาก่อนนิดนึง นะ นะครับ พื้นฐานของ ไอมาโคร สำคัญมากนะ ตัวพื้นฐานก็ได้อยู่ในเล่มของ อีบุ๊ก นะครับ ที่ที่ ได้วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ ไม่ไม่ได้มีวางจำหน่ายในร้านหนังสือนะ แต่เป็น อีบุ๊กที่ที่ออนไลน์อยู่จริง ตอนนี้นะครับ ก็นี่ฮะ จะมีเล่มนี้ <coughs> นะฮะ ไอมาโคร สร้างเครื่องมือโพสต์ประกาศด้วยตนเองแบบง่ายๆนะสองร้อยแปดสิบบาท ทุกเล่มมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับ มีเล่มนี้ที่ไม่เกี่ยวกันนะนะฮะ มาถึงเล่มนี้ นะครับ มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันหมด เพราะว่าจะเป็นตัวปูพื้นฐานในเรื่องของการสร้างเครื่องมือโพสต์ประกาศตัวนี้เลย สอง ในเรื่องของการสร้าง ไอมาโคร jQuery จำเป็นมากๆครับสำหรับการสร้างเครื่องมือโพสต์ประกาศ jQuery นะครับจำเป็นมากๆสำหรับใครที่ไม่อยากไปแตะ JavaScript นะครับ แล้วก็มาเล่มต่อมาก็จะก้าวก้าวเข้าสู่ ในเรื่องของ JavaScript นะครับ เล่มนี้นะ จำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็เล่มนี้ เล่มเล่มสีปกสีส้มกับเล่มตัวนี้เนื้อหาคล้ายๆกันนะ แต่วัตถุประสงค์ต่างกันคือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นการ สำหรับใครที่มีผู้ประกาศแล้ว แต่ต้องการสร้างเครื่องมือในการอัปเดตประกาศ แต่มีติดปัญหาในเรื่องของการข้ามหน้า เพราะเราไม่รู้ว่าระบบ ประกาศเรา ที่โพสเข้าไปเนี่ย มีเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วระบบแบ่งไปกี่หน้ากี่หน้า ตรงนี้จะเป็นบอกวิธีการที่จะทำให้เราสามารถข้ามหน้าได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องสนใจว่ามีกี่หน้า เล่มนี้จะบอกวิธีการ แล้วก็จะอธิบายเรื่อง jQuery ไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ในเรื่องของ jQuery ที่จะเอามาใช้กับ iMacro นะ อันนี้คือในส่วนของปูพื้นฐานแล้วก็ค่อยข้ามมา ในส่วนของคอร์สออนไลน์นะครับ แต่ถ้าต้องการแบบของแถมก็แนะนำมาซื้อไปเลยนะครับ เพราะว่าในนี้ก็มีแถมมาเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งโค้ดประกอบการเรียนรู้แล้วก็อย่างที่บอกคือระบบหลังบ้านเนี่ยแถมให้สองชุดคือโค้ดระบบหลังบ้านของอสังหา และระบบหลังบ้านของ การโพสรถยนต์นะครับ โอเค ย้อนกลับมาที่ เนื้อหานิดนึง เมื่อวานนี้ผมบอกไปแล้ว เออครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วว่า ได้เรียนรู้ในเรื่องของการ checkbox ในสองมาเนี่ยคือ เนื้อหาที่ผมให้ไปหรือข้อความที่ผมให้ไปเนี่ย ในรายละเอียดนะครับในรายละเอียดสินค้าเนี่ยมันจะเป็นรายละเอียดที่ อยู่ในบรรทัดเดียวกัน ฉะนั้นเวลาเราโพสต์ไปเนี่ยมันจะเป็นข้อข้อมูลที่ แบบไม่สละสลวยมันอยู่บรรทัดเดียวกันติดเป็นพืชเลย นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้การโพสต์ข้อมูล ดูสละสลวยดูมีมีการเว้นบรรทัด ตามความต้องการหรือตามต้นฉบับที่เราดึงข้อมูลมานะครับ ทีนี้ ก่อนจะไปถึงขั้นตอนการสร้างโค้ดผมได้บอกไว้นิดนึง โดยปกติแล้วปัจจุบันนี้นะบอกว่าปัจจุบันนี้ ช่องกรอกรายละเอียดสินค้าเนี่ย ในแง่ของ เอช ที เอ็ม แอล มันจะแบ่งออกเป็นสองแบบ นะครับเอาแบบพื้นฐานคือ text area เขาเรียกว่า text area ตัวนี้สามารถกรอกได้ง่ายๆ ไอมาโคร พื้นฐานก็สามารถทำได้ สามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปได้ นะครับ อีกแบบหนึ่งคือแบบที่เอาด้วยตัวอย่างง่ายๆคือ Facebook เขาใช้กัน ใน Facebook ใช้อยู่คือไม่ใช่ text area เป็นเป็น tag div ธรรมดานี่แหละ แต่ได้มีการสร้าง attribute บางอย่างกำหนดให้เขาสามารถที่จะสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ตามลงไปได้ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ text area พอไม่ใช่ text area ปุ๊บ ไอมาโคร แบบพื้นฐานไม่สามารถที่จะพิมพ์อะไรเข้าไปได้ นะครับ วันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจ นะครับ กับสองกรณีปัญหานี้แล้วก็ จะบอกวิธีการในเรื่องของการ นำข้อมูลเนี่ยมาโพสต์ลง ชุด text area ทั้งสองแบบว่าจะมีวิธีการที่แตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าไปเจอเคสกรณีศึกษาที่อยู่หน้าเว็บจริง คุณจะได้เอา ข้อมูลหรือการศึกษาแบบนี้ การเรียนรู้แบบนี้ไปปรับแต่งเองได้นะครับ อย่าลืมก็อย่าลืมอุดหนุนในส่วนของคอร์สออนไลน์กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์นะ เพราะว่าทั้งหมดนี่ จะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือ คืออาจจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ตรงกับความต้องการของคุณโดยตรง แต่ว่าผมบอกเลยว่าความความรู้ทุกอย่างที่ผมให้ไปทั้งอีบุ๊กและคอร์สออนไลน์ถ้าคุณศึกษาอย่างจริงจังและคุณทำตาม หรือมีการฝึกฝนอย่างจริงจังเนี่ย มีการสอบถามเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย คุณจะสามารถสร้างเครื่องมือออนไลน์นะครับทำมาค้าขายออนไลน์หรือเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเทรดต่างๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้เขาดีถ้าเกิดมีข้อผิดพลาด ไม่ต้องมาปวดหัว เพราะว่าถ้าเราไปจ้างคนอื่นแล้วเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ต้องรอคิวที่จะต้องแก้ไขโค้ด อย่างที่หลายๆคนได้รอคิวอย่างทางผมเอาไว้ อ่ะ ผมมาเริ่มในส่วนของการสร้างโฟลเดอร์ก่อน ครั้งนี้ให้ชื่อว่า test สองนะครับ test ศูนย์สอง โอเค test ศูนย์สอง ผมก็จะ record iMacro และกด stop นะ <coughs> ปึ๊บ อ่า ผมขออนุญาตคัดลอกชุดโค้ดจาก test ศูนย์หนึ่ง มาใช้นะครับ ปั๊บ เราจะมาเริ่มในส่วนของ text area กันก่อนนะ ก่อนที่จะไปว่าในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของ อ่า การพิมพ์ข้อความลง div หรือ element พวกที่เป็น div หรือเป็น element ที่ไม่ใช่ text area นะครับ ผมได้เอาข้อมูลชุดเดิมมา อ่า ผมขออนุญาตเปลี่ยนจาก D เป็นหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เราต้องไปดูว่าข้อมูลของเราอยู่คอลัมน์ไหน ตอนนี้ ทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อมูลเราอยู่คอลัมน์ที่สี่ อ่า ผมจะทำการโหลดคอลัมน์ที่สี่มาก่อน Text area เราไม่จำเป็นต้องเขียนเป็น JavaScript ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ อ่า ที่ไม่ใช่ text area พวกนั้นอ่ะ อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องไปใช้ JavaScript เข้าช่วยนะครับ ของ text area เนี่ยง่ายๆนะครับ ผมได้อธิบายในคอร์สออนไลน์ไปแล้วว่าข้อมูลที่เราจะทำการบันทึกลงไปในระบบ แล้วก็ไปฝากไว้ใน ซี เอส วี อย่างที่ผมได้เปิดให้ให้ดูตัวนี้เนี่ยนะครับ ซี เอส วี ตัวนี้นะ ได้มีการแทรกอักขระพิเศษ หรืออักขระที่แบบว่าไม่ใช่กลุ่มคำหรือไม่ใช่ไม่ใช่คำที่มีความหมายเข้าไปนะครับ ในในข้อไลน์ได้อธิบายความหมายว่าทำไมถึงแทรกไปด้วยอะไรเงี้ยเอาไว้แล้วนะครับ ผมก็จะดึงข้อมูลตัวนี้มาใช้นะครับ ใช้คำสั่ง set อ่า var หนึ่ง eval นะ eval คำสั่ง eval นะเป็นคำสั่งที่เอาไว้ผมพูดอธิบายง่ายๆกันเป็นคำสั่งที่เอาไว้เขียน JavaScript ลงบน ไฟล์ .im นะครับ JavaScript แบบไม่ใช่มีไม่ใช่ว่า JavaScript ที่รับรายละเอียดซับซ้อนอะไรมาก นะเป็น JavaScript แบบพื้นๆตรวจสอบเงื่อนไข หรือแปลงเลขบวกเลข แปลงอักขระอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ JavaScript ทดสอบวนลูปอะไรพวกนั้นอ่ะ ถือถ้าวนลูปก็วนลูปแบบไม่กี่ลูปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าจะเป็นแบบโครงสร้างใหญ่ๆก็อาจจะเขียนไม่ได้ผ่านคำสั่ง eval เพราะว่า มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการทำงานพอสมควรนะ eval นะอย่างที่บอกคือเขียนคำสั่ง JavaScript ผลลัพธ์ที่ได้จากคำสั่งนี้จะโยนมาฝากไว้ที่ตัวแปร var หนึ่ง นะครับตัวแปร var หนึ่งตัวนี้ตัวแปร var หนึ่งเราเขียนตัวเซตขึ้นมาเพื่อเอาเป็นถาดรองรับ อะไรก็ตามที่เป็นผลลัพธ์จากคำสั่ง eval นะย้ำอีกทีนึง set var หนึ่งเราสร้างขึ้นมาเพื่อนะครับเพื่อเป็นถาดนะเป็นจานเป็นถ้วยเป็นหม้อเป็นอะไรก็ตามนะเป็นที่รองรับอะไรก็ได้ที่ eval เนี่ยจะส่งมานะครับคือการที่เราประกาศใช้คำสั่ง eval เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีผลลัพธ์บางอย่าง ที่เป็นหนึ่งเดียว จากการกระทำ ในในชุดคำสั่งนี้ และไอ้คำสั่งชุดสุดท้ายหรือเป็นตัวแปรหรือค่าบางอย่างที่ได้จากผลของการกระทำในนี้เนี่ย จะถูกส่งผ่านมาไว้ที่ตัวแปร var หนึ่ง อ่าในที่นี้ ผมจะ เริ่มสร้างตัวแปร เพื่อมารับค่าอ่าผมใช้เป็นตัวแปร ss แล้วกันเท่ากับ คอสี่ คอสี่คืออะไร คอสี่คืออะไรครับ คอสี่ก็คือ ชุดข้อมูล ตัวนี้เลยช่องนี้ ช่องนี้ นะอันนี้ผมเปิดผ่านโปรแกรม LibreOffice นะครับ นะฮะเป็นเหมือน Excel เลยใช้งานได้เหมือนกันนะครับเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะ ไม่มีเสียเงิน นะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะโหลดข้อมูลคอลัมน์ที่สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามานะโหลดคอลัมน์ที่สี่เข้ามานะครับทีนี้การโหลดข้อมูลเป็นที่เป็นข้อความเข้ามาเราต้องมี อัญประกาศเดี่ยวคอมอยู่ด้วยไม่งั้นเขาจะไม่สามารถทำงานได้ นะอันนี้อย่าลืมนะ ต้อง อาจจะต้องนิดนึงอ่าผมขยายให้เห็นภาพก็ได้ นะครับ อัญประกาศคู่ หรืออัญประกาศเดี่ยวแต่ว่าอัญประกาศคู่ตัวนี้ได้เราได้มีการใช้ไปกับ โครงสร้างของคำสั่ง eval ไปแล้ว นะครับ คำสั่ง eval เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเอาย้อนกลับไปนิดนึง eval วงเล็บเปิดปิดแล้วภายในต้องมีอัญประกาศคู่คอมอยู่ ซึ่งภายในอัญประกาศคู่เนี่ยจะเป็นชุดข้อความหรือชุดคำสั่ง JavaScript ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้ เครื่องหมายอัญประกาศคู่ภายในคำสั่ง eval อีกทีหนึ่งเนี่ย นะครับ กรณีที่จำเป็นนะ คุณต้องมีการใช้ backslash ก่อนหน้า นะครับ ก่อนหน้าอัญประกาศคู่ ตัวที่คุณจะใช้ภายในชุดคำสั่งนี้ backslash คืออะไร backslash ตัวโค้ดเนี่ยเขาจะมองว่าถ้าเห็น backslash เมื่อไหร่ ตัวอักขระต่อไป ให้ถือว่าไม่ใช่นัยยะสำคัญเชิงโปรแกรม คือไม่ใช่คำสั่งในเชิงโปรแกรม เป็นแค่ข้อความธรรมดาธรรมดา ที่ไม่มีผลอะไรกับโปรแกรมนะครับ แต่ให้ดีคือป้องกันการสับสน ผมแนะนำให้ใช้อัญประกาศเดี่ยว ซึ่งก็มีค่าเท่ากัน ใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้เหมือนกัน พอเซตอ่าไอเขาเรียกว่า ss เนี่ยรับค่า string หรือรับค่าข้อความมานะครับ ชุดนี้ผมจะทำการเขียนคำสั่ง repeat อ่า repeat คำสั่ง repeat นะครับ repeat อะไร repeat หมายถึงการแทนที่ การค้นหาและแทนที่คำบางอย่างนะครับ ในที่นี้อ่าในชุดข้อความของเราเนี่ยสังเกตนะฮะสังเกตว่าผมจะขยายยังไงเนี่ยตัวนี้อ๋อมันขยายยังไงได้อะอืมมันมีตัวขยายไหมอ่ะ อ่าไม่เป็นไร สังเกตนะฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ที่ผมได้อธิบายไปในคอร์สออนไลน์แล้ว N เล็ก N ใหญ่ N เล็ก N เล็ก N ใหญ่ N เล็กแทรกอยู่เห็นไหม ซึ่งอักขระเหล่านี้เนี่ยจะถูก gen generate หรือถูกสร้างขึ้นโดยระบบหลังบ้าน ในคอร์สออนไลน์ผมมีอธิบายไว้วิธีการสร้าง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนไหนขึ้นบรรทัดใหม่ ตอนไหนย่อหน้า ไอ้ตอนไหนขึ้นบรรทัดใหม่ประมาณนั้นแหละ นะ <coughs> นะ โอเค ย้อนกลับไปที่ ไอมาโคร ผมจะทำการ repeat ด้วย n เล็ก n ใหญ่ n เล็ก repeat และคอมมาแทนที่ด้วย slash n นะ เราจะ repeat ทั้งหมดเลยนะ repeat ทั้งหมดเลย และแทนที่ด้วย slash n slash n คืออะไร ในคำสั่งเว้นบรรทัดในเชิงโปรแกรมหรือในเชิงคำสั่ง JavaScript หรือ เอช ที เอ็ม แอล นะ จะมีคำสั่งเว้นบรรทัดอยู่ สอง รูปแบบ หนึ่ง หนึ่ง slash n สอง br นะครับ br